เดี๋ยวไปซื้อกล้วยทอดให้ทีมงานกินก่อนนะ กล้วยทอดกล้วยทอด สวัสดีค่ะ เอา50 บาท
เอาผสมเลยบ่คะ
เอานี่กับอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเอานี่30อันนี้ซาว นะคะ ฝนบ่ตกแห้งบ่ได้แถวผุนแห้งขนาดเลย ปุ๊บปุ๊บ โซ
นี่ค่ะ แกน
เอาละ
50 บาท
ค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ คะ เขาถามหนูบะ อ๋อมาดามเมืองโพธิ์ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า เปิดก่อนมันจับยาก เอาไปกิน
อะไรมาดามเอาหนังสือให้ก่อน
กินก่อน โอเคกินเลยค่ะ เปิดปุ้ง โอ้ยทีมงานนะจอไหม โอ้คนดำหน้าหลายอยู่
ก็มีแต่มาตัวใหญ่ๆนี่
บ่ได้กินคอยมันนี่มาสิพาน
เออ
ก็ชอบไปมาหุ่นดีๆ <laughs> ไปซื้อน้ำก่อนนะคะ กินน้ำต่อนะ กินด้วยกันนะคะ กินด้วยกันเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ
สาขามาดามบ่
กินเลย ใช่ สาขามาดามเมืองโพธิ์แล้ว นี่เลย
โอ้หนูไม่ได้เอาเช็ดชู่มา
ชัดจ้ะ
ว่าแล้วลืม
มาหวานใครเนี่ย
ปกติไม่เคยพลาดนะเช็ดชู่
บ้าปั่นจักรยานมา
อืมผู้บ่าวมาดาม
มักไหมพี่โน่
นี่โซดนี่นะโซดเนี่ย
โทษบ่นี่บ่ อืม
ดูแล้วก็สมควรโสดว่ะ <laughs> ตอนนี้เข้าหมู่บ้านกุสุมานนะคะ บ้านหลังนี้จะแต่ก่อนเนี่ยเป็นบ้านโบราณอะ มันถล่มลงเองเลยนะ
ที่ไหน
ตรงเนี้ย ก็จะขึ้นไปถ่ายแต่น่ะขึ้นไปถ่ายมันโยกแล้ว
นี่เหรอ
มันถล่มเองแล้วนี่
เหรอ
ตอนที่ถ่ายเลยบอก
แมน ตอนที่ถ่ายยังไม่ถล่มแล้วก็เดือนถัดมาถล่มลงเองเลยปึ๊บ
นึกว่าขึ้นไปแล้วถ่ายถล่มเลย
ไม่ไม่ไม่
ไปตีเฮ้าได้ปะเนี่ย
เดือนถัดมาถล่มเลย
โชคดีบ่ถล่มตอนขึ้นเนาะ
เออเขาก็บอกโยนระวังเด้อยามถล่มไปแหน่มาถล่มทีเดียวเลยบัดเนี่ย
มีแต่เงื่อนห้างเลยเนาะทำไมเนาะ
แม่นเพื่อนห้างหลาย
เงื่อนห้างหลายเนาะ
มัน
มีแต่เป็นเลาะทายเงื่อนห้างเลยเนาะ
ทอยไทยนะอะไรอเมนะ
ผู้เสมัยก็มีผู้ชมก็มี
ค่ะ
ยังบริห้างได้เลย
จงอะไรเนาะ
นี่เด้เฮือนหลังนี่เด้ อันนี้คือว่า40 ปีเลยนะหมายถึงไม่มีคนอยู่นี่
ฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ทำไม้ตะเคียนทั้งหลังนะ
ฮะ
อืม
ตามจักรยานเลยนะ
ใช่ เออไม้ตะเคียนทั้งหลังเขามาแต่แถวพุทธินี่แหละเห็นเขาเล่าให้ฟังนะ แล้วก็เจ้าของบ้านโดนงูกัด
ฮะ
งูเห่ากัด
งูเห่ากัดจงยืดมาดาม
ไม่รู้ก็เออก็จิตแหละ ก็เลย ไม่มีคนอยู่อีกเลย วันนี้ซื้อน้ำก่อน เอาอะไรดีเราเอาเหมือนเดิมหนึ่ง สวัสดีค่ะ ไม่มีใครกินนั่งกินคนเดียวเรากับนายพุทธิก่อน ทั้งนั้นเอาอย่างเนาะ สองแก้ว เอาอย่าง เหมือนเดิม
เอาต้องก่อน
ฮะ
เอาที่มันมีมุกอะนะ
อะไรมีมุกอ่ะ
เอ้ยเอาที่มันมีอะไรนะ แม่งไงอย่างนะ
ที่เขากินบ่
เออ
ชาเย็นตัว
อืมเอา
ใช่ไหมชาเย็นสองรวมกันเป็นสองค่ะ
เออเอาชาเย็นอยู่แล้ว
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ